เธอคนนี้ คือเพื่อนสมัยเด็กของห่วงฉาง จางยู่ฉิง มองยังไงก็ไม่เห็นจะพิเศษตรงไหน เธอเป็นคนยังไงกันแน่นะ เหมือนจะไม่ค่อยออกอาการว่ารักด้วยสิ แต่ก็ยังดีกับคนอื่นปกติ โอ้ย ความรู้สึกนี้มันอะไรกัน เหมือนโดนกระแทกด้วยพลังมหาศาล หัวใจของเราเหมือนโดนศรแทงเจ็บปางตายเลย แปลกเกินไปแล้ว ที่ผ่านมาไม่เคยมีใครทำร้ายเราได้ขนาดนี้มาก่อน เพราะเธอคนนี้งั้นเหรอ เธอมีอิทธิพลสำหรับเรามากขนาดนั้นเลยเหรอ มนุษย์นี่ช่างเป็นสายพันธุ์ที่น่าสนใจ ตอนนี้เราต้องปรับตัวกับร่างนี้ก่อน ต้องมีพลังเพื่อค้ำจุนทุกสิ่ง ถ้าเราไม่แข็งแกร่งพอไม่รู้ว่าอันตรายจะมาตอนไหน ถึงตอนนั้นอาจจะแย่ ในโลกนี้คงต้องทนกับความลำบากหน่อยแล้วนะ เก็บโกยเงินมหาศาลไปด้วย ตอนนี้เราต้องใช้ชีวิตตามแบบห่วงฉางคนก่อนแล้วนะ นี่คือสิ่งนี่คือสถานที่ที่ที่เป็นแหล่งอาศัยของมนุษย์ที่เรียกว่าเมืองนั่นสินะ มีบ้านที่มีราคาแพงเยอะจนนับไม่ถ้วนตั้งเรียงรายกันเต็มเลยแฮะ ต้องกู้เงินกี่ปีถึงจะได้บ้านหลังเท่านี้ล่ะเนี่ย โรงพยาบาล โรงภาพยนตร์ ซูเปอร์มาร์เก็ต และสนามกีฬา เมืองนี้เหมาะกับการอยู่สำหรับคนส่วนมากเลยแฮะ อยู่ที่นี่อะไรอะไรก็สบายไปหมด อยากได้อะไรก็ได้งั้นสินะ พวกมันถูกจับไปเป็นตัวประกันงั้นเหรอ พวกมันถูกนี่คือสถานที่ที่ห่วงฉางต้องมาทุกวัน สถานที่สำหรับฝึกฝนผู้คนเพื่อปลุกพลังเลกิ สำนักฝึกพลังเลกิ เลกิเกิดจากการอเวกภายในร่างกายของมนุษย์สำหรับฝึกสามารถช่วยให้มนุษย์เรียนรู้วิธีใช้พลังเพื่อการดำเนินชีวิต ค่าเรียนแพงหูฉีก ส่วนมากคนที่ปลุกพลังไม่ได้ก็จะมาที่นี่เพื่ออเวกให้ได้ ฮ่าฮ่าดูนั่นสิว่าใครมา นั่นมันไอ้กากนี่หว่า ฮ่าฮ่าไอ้กากอย่างแกจะมาเรียนทำไมวะ วันนี้แกอเวกหรือยังล่ะ เห็นลองไปสามรอบแล้วยังทำไม่ได้อีกเหรอวะ ฮ่าฮ่าจริงเหรอวะ แม่งกากจริงๆ ดูว่า แม่งแม่งหาเงินมาจ่ายค่าเรียนไม่ได้แน่เลยว่ะ ใช่แล้วลองใช้ชีวิตแกจ่ายแทนเงินสิวะ แกมันหมาตายยากไม่ใช่เหรอ มีเงินใช้หรือเปล่า ไปให้กระเทยอัดตูดไป <laughs> เป็นไงบ้างวะ ไม่ให้ตังมากินขนมเปล่า เราสัมผัสได้ถึงความโกรธของห่วงช้างในร่างกาย คนพวกนี้ไม่ทักทายกันดีๆ แต่กลับด่าล้องั้นเหรอ พวกนี้ก็คงมาเรียนเหมือนกันสินะ เท่าที่เห็นไม่เห็นมีคนเก่งเก่งอยู่ในหมู่พวกนี้เลย หลับการด่ากากกว่าพ่อของตูเป็นล้านเท่า พ่อมึงด่ายังไงวะ ด่าด่าไปเถอะ ไม่สะทกสะท้านกับเราหรอก แค่คนข้างในกำหมัดรอต่อยแล้ว เจ้าคนแซ่หวง ไปไกลซะ พลังเรกิของนายยังไม่ตื่นเลยด้วยซ้ำ ถ้าหากจางยี่เฉียวพูดถึงชื่อของนายอีกครั้งฉันจะหักขานายทิ้งซะ นายมันไร้ประโยชน์ไอ้ขยะ เจ้านั่นมันเป็นคนเก่งในสำนักนี่นะ ฉันได้ยินมาว่าครอบครัวของพวกเขามีภูมิหลังที่ไม่ดีต่อกัน เราอย่าไปยุ่งให้มากเลยจะดีกว่า
เฉาหมิง ฉันหนักใจกับนายจริงๆ ทำไมต้องรังแกห่วงฉางด้วย
เธอมาช่วยฉัน เอ้ย เธอมาช่วยเรางั้นเหรอ
ห่วงฉาง นายบาดเจ็บตรงไหนไหม
ทำไมต้องเข้ามาช่วยเราด้วย อะไรกัน เกิดอะไรขึ้นกับเรา หัวใจของห่วงช้างมัน ทำไมใน ทำไมโลกนี้ช่างสดใสเวลาเรามองเธอกัน นี่มันเกิดจริง นี่มันเกินจริงไปไหมเนี่ย ตอนนี้อัตราเต้นของหัวใจกำลังสูงขึ้น เลือดสูบฉีดเร็วขึ้น ร่างกายร้อนไปหมด เกิดอะไรขึ้นกับหัวใจของร่างนี้กัน เราคงคิดไปเอง ไม่มีอะไรเป็นพิเศษหรอกมั้งนะ นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญในตอนนี้ร่างนี้คงมีความรักให้กับจางยูชิง คงต้องแสดงความรักด้วยการต่อสู้สินะ เราต้องไม่ลังเลที่จะบอกเธอตอนนี้ จางยูชิง ฉันไม่มีเวลามากแต่มีอะไรจะบอกเธอ คิดว่าเธอ คิดว่าถ้าบอกไปทุกอย่างก็จะคงจะดีขึ้น ห่วงช้างเขารักเธอนะ รักมาตั้งแต่ตอนอายุสี่ขวบเลยแล้ว ที่เขาพยายามมากอย่างมากก็เพื่อเธอนะ มันกล้าสารภาพรักต่อหน้าชาวเมงเนี่ยนะ นายสดมากจนบ้าเลยหรือไงฟะแบบพวกชอบโพสต์โสดในเฟซแต่ทักไปจีบเสือกไม่อ่านอะ <laughs> เลิกกังวลเรื่องของเขา ตอนนี้ห่วงช้างคนที่รักเธอสุดหัวใจได้ตายไปแล้ว แล้วชีวิต แล้วใช้ชีวิตให้มีความสุขเถอะนะ ถ้าเธอทำได้ช่วยลืมเขาด้วยเถอะนะ
เอ๊ะ
อืมที่พูดไปทั้งหมดต้องตัดสายสัมพันธ์ได้แน่ๆ คนอะไรทั้งหล่อทั้งเก่งขนาดนี้โอบาตีนอยู่ตรงหน้ามึง <laughs> เก๊กอยู่นั่นน่ะ ไอ้เว้นเอาตีนไปแดก
เฉาหมิง อย่านะ
นะเก๊กอยู่ได้ โดนส้นตีนอัดหัวไปเนี่ย
ฮะ ห่วงช้าง
ห้ามทะเลาะวิวาทในบริเวณนี้หยุดการกระทำของคุณซะ ไม่ต้องตกใจไปครับ ผมแค่ทักทายสวัสดีแค่นั้นเอง นี่มันไม่ใช่เรื่องตลกๆนะครับ ถ้าคุณจะฝึกซ้อมพลังตอนนี้ตามหลักต้องฝึก ผ่านพอดแคสต์ตามเว็บก่อน หรือคิดจะขัดขืน เช่นนั้นจะมีโทษ ร้ายแรงนะครับ ของพวกนั้นมันไร้สาระ ใครจะไปบ้าไปนั่งเรียนออนไลน์กันได้ตลอดเวลาฟ้า ใครจะไปสนกัน ก็หมอนั่นเป็นคนของ ตระกูลหวงนี่นา ยังไงก็มีเงินค้ำฟ้าอยู่แล้ว คุณอยากจะ ลองสู้ไหมล่ะ
ห่วงช้าง นายไม่เป็นไรนะ เฉาเหมิง ทำไมนายต้องทำถึงขนาดนี้ ฉันเอาเรื่องนี้ไปฟ้องอาจารย์แน่ ขอโทษนะ ขอโทษสำหรับทุกอย่าง ฉันขอโทษ
เธอไม่ต้องขอโทษหรอกนะ ยิ้มออกมาแบบมีความสุขหน่อยสิ ขอร้องละ ลืมฉันไปเถอะนะ
พูดว่าอะไรของนายนะ นายสำคัญสำหรับฉันมากเลยนะ
ฮะ ว่าไงนะ สำคัญ งั้นเหรอ เธอเข้าใจผิดแล้ว ฉันไม่ใช่คนสำคัญของเธอสักหน่อย อีไอ้เจ้าคนตระกูลหวง แกคิดจะทำอะไรฮะ กล้าแตะต้องผู้หญิงของฉันแบบนี้อยากตายหรือไง
เดี๋ยวนะ ฉันเป็นของเป็นของนายตอนไหนอ่ะ
ฉันขอท้าประลองแกบแก กล้าไหมล่ะไอ้ห่วงช้าง ถ้าแกแพ้ก็ออกไปไกลๆจากเธอซะ เฮ้ย พวกเขาท้าประลองกันจริงๆเด แล้วคิดว่าห่วงช้างจะรับคำท้างั้นเหรอ
หมอนั่นเอาอีกแล้ว
หืม ท้าประลองอะอะไรอะ
ถ้านายตอบรับการประลองครั้งนี้จะเริ่มขึ้นโดยที่มีการออกอากาศไปทั่วประเทศเลยล่ะ แน่นอนว่าเฉาเหมิงคน ค่อนข้างมีฐานะเลยทำให้เขาได้เปรียบเป็นอย่างมากยังไงก็ระวังตัวเองไว้ก่อนนะ
นายจะเอายังไง ถ้าทำตามก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะ หรือจะหดหัวอยู่หลังผู้หญิงกันล่ะ ฉันจะคน ฉันจะคนแบกแกมาเยอะ แล้วล่ะ พวกอ่อนแอแบบเนี้ย ผู้หญิงบางคนยังเก่งกว่าซะอีก ฟังนะจางอยู่ฉินเจ้าคนขี้ขลาดแบบนั้นก็มีดีแค่เกาะอยู่ข้างหลังผู้หญิงนั่นแหละ มันคือขยะที่ยิ่งกว่าขยะขึ้นไปอีกยังไงล่ะ
ห่วงช้างไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกนะ ฉันว่าเรารีบไปเข้าเรียนกันเถอะ เอ๊ะ
ให้ตายสิ ไอ้นั่นสูงเป็นบ้า ปีนก็ยากชิบเอ๋งเลย
อะห่วงช้าง นี่นายบ้าไปแล้วหรือไงเนี่ย กลับมานะย่า
โอ้ดีแกเอาจริงงั้นเหรอ ใช่ ฉันอยากเรียนรู้ทักษะจ้องนายบ้างนะ ไอวิชาเท่าบินนั่นน่าสนใจดี What the fuck เฮ้ย เขาขึ้นไปจริงๆดิ ผู้ที่ได้รับการตื่นของพลังแล้วกับคนธรรมดาเนี่ยนะ หงช้างมันโง่หรือไง จะไปสู้ให้โดนฆ่าทำไมวะ นี่เหรอ การต่อสู้ที่ดี เลยล่ะ จะบอกให้เราจะได้ถ่ายรูปฉากสุดท้ายของห่วงช้างด้วยนะเฮ้อ
ห่วงช้างตาบ้า อย่าไปสู้นะ กลับมาเดี๋ยวนี้
เขาคงลงมาไม่ได้แล้วล่ะ แค่มองผ่านรูตูดก็รู้แล้วว่าใครจะเป็นฝ่ายแพ้อาฮิ คอยดูเถอะว่ารุ่นพี่มิงจะจัดการเจ้านั่นยังไงดีกว่านะ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันรู้ว่าแกยังไม่ได้ปลุกพลัง ดังนั้นก็เป็นแค่คนธรรมดาหืมดังนั้นฉันจะต่อให้แกต่อยก่อนหมัดหนึ่ง เพราะชีวิตของแกจะอยู่ไม่ถึงหมัดที่สองยังไงล่ะ ตอนที่มันต่อยเสร็จเราก็สวนกลับแบบเท่ๆไปเลย หลังจากที่จางอยู่ชิงเห็นความหล่อเท่ของเรานางก็จะตกหลุมรัก หมัดปืนใหญ่อัลมอนด์ เฮ้ โอ้ยละทวยเลย รุ่นพี่เมงโดนต่อยเหรอ ถึงกับติดสตันเพราะห่วงฉางเลยหรือไง ห่วงฉางล้มเขาได้ภายในหมัดเดียวงั้นเหรอ หมัดนั่นสุดยอดมากเลยล่ะครับ นี่มันพลังของคนที่พลังถูกปลุกแล้วนี่นะ รู้สึกเหมือนเขาผ่านจากระดับกลางมาแล้วล่ะ เลยล่ะ ห่วงฉางพลังตื่นแล้วงั้นเหรอ คุณย่าไม่เอาสิครับ อย่าเอาขนมหนูไปนะ อ้าว นั่นเขาคุยอยู่ในฝันหรือเปล่า ต้องทำยังไงต่ออะรอเขาตื่นแล้วค่อยต่อสู้เหรอ มีใครจะเล่นกับฉันระหว่างรอบ้างไหมไม่ไม่หืมเฮ้อมันนั่นมันไม่เลวเลยนี่ แต่ฉันไม่ยอมรับหรอกนะ ว่าคนแบกแกจะโจมตีฉันได้ แน่ตื่นแล้วเหรอ งั้นมาต่อมะ ตื่น นี่ฉันหลับไปตอนไหน เอามือถือมันนี่ดิเวนเอ้ย นี่ตูโดนเอาไอ้เจ้าบ้านนี่สตันงั้นเหรอวะ
คุณย่าไม่เอาสิครับอย่าเอาขนมหนูไปนะ
ทำไมช่างน่าอายขนาดนี้ หวังว่าจางฉีเธอจะไม่ได้เห็นนะ จะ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 จางยูชิง เธอเห็นแล้วจริงด้วย สิ่งที่เราไม่เคยคาดฝันว่า ได้เกิดขึ้นแล้วงั้นเหรอ เจ้าหมอนี่จะมานำหน้าเราได้ยังไง ฆ่ามันฆ่ามันเอามันตายร้อยรอบไปเลย เราจะสู้ต่อได้ยังอะ พูดมากปากเหม็นว่ะ อากูอยาก ตันหน้ามึงจริงจริงเลยเว้ย โอ้ โอ้งั้นก็ได้เลยสิ อย่าอย่าโยนนะ มือถือของฉัน